ในหนังสืออิสยาห์นะคะ บอกไว้ว่า บัดนี้พระเยโฮวาผู้ได้สร้างท่าน โอ้ยาโคบ พระองค์ผู้ได้ทรงปั้นท่าน โอ้ Bright Romance พระเจ้าตรัสดังนี้ว่า อย่ากลัวเลย เพราะเราได้ไถ่เจ้าแล้ว เราได้เรียกเจ้าตามชื่อ เจ้าเป็นของเรา เมื่อเจ้าลุยข้ามน้ำเราจะอยู่กับเจ้า เมื่อข้ามแม่น้ำน้ำจะไม่ท่วมเจ้า เมื่อเจ้าลุยไฟ เจ้าจะไม่ไหม้และเปลวไฟจะไม่เผาผลาญเจ้าเลย และพระเจ้าบอกต่อว่า เพราะว่าเจ้าประเสริฐในสายตาของเรา เจ้าได้รับเกียรติและเรารักเจ้า พระเจ้าทำทุกอย่างและปกป้องเราเพราะความรักของพระเจ้า วันนี้ถ้าเรามีปัญหาหรือมีอะไรที่เรากำลังสู้อยู่ สิ่งที่ท่านต้องทำไม่ใช่การสู้กับปัญหานั้น แต่สิ่งที่ท่านต้องทำคือมั่นใจได้แล้วว่าพระเจ้ารักท่านและไม่มีทางปล่อยท่านไป วันนี้พิมเลยอยากให้เราทุกคนเข้ามาเชื้อเชิญพระวิญญาณที่รักท่าน รักท่านมากและมั่นใจได้แล้วว่าท่านเป็นที่รัก ท่านถูกรักโดยกษัตริย์ที่ครอบครองทุกอย่างควบคุมทุกอย่างได้ ท่านเป็นคนคนนั้นที่พระเจ้าเห็นค่าท่านให้เกียรติท่าน มีหรอพระเจ้าจะปล่อยท่านไป ไม่มีทาง เพราะฉะนั้นวันนี้ให้เราเข้ามาและรับความรัก รับการปกป้อง และฟังเสียงความจริงจากพระเจ้า ไม่ว่าโลกนี้พูดอะไรกับท่าน ไม่ว่าปัญหาพยายามให้ท่านคิดอะไร ให้เสียงนั้นเงียบไปแล้ววันนี้เราเข้ามาฟังเสียงเดียวคือเสียงของผู้ที่รักท่านที่สุด พระเยซูที่ยอมทำทุกอย่างเพื่อแลกท่านมาเป็นของพระองค์ ให้เราเชื้อเชิญพระวิญญาณด้วยกัน ให้พระองค์พูดสิ่งที่อยู่ในหัวใจของพระองค์ และเราเป็นผู้ฟัง